สวัสดีครับ ในส่วนของ Blade Server นะครับ เรามาดูข้างในกันสักนิดหนึ่งนะครับว่า องค์ประกอบในแต่ละ Compute นะครับ ข้างในเป็นยังไงบ้างนะครับ เวลาแกะ Compute ออกมานะครับ ก็ต้องเอ่อกดสลักนะครับ ตัวสีเขียวด้านนี้ ให้ ขายึดสองข้างนะครับ เด้งออกมาข้างนอกก่อนนะครับ จากนั้นนะครับก็ จะสามารถเห็นนะครับ อุปกรณ์ภายในต่างๆของตัว Blade Server ได้นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีในส่วนของตัว ซี พี ยู นะครับ จะมี Heatsink ขนาดใหญ่นะครับ จะไม่มีพัดลมระบายอากาศนะครับ แรมนะครับ หายห่วงเลยนะครับ สล็อตมีเป็นจำนวนมากนะครับ จริงๆแล้วใส่ ได้ถึง สองร้อยห้าสิบหก กิกเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าอันนี้คือใส่แถวละสี่เมกแค่สี่แถวเท่านั้นเองนะครับ จริงๆสามารถที่จะใส่แถวละแปดเมกก็สามารถทำได้นะครับ เวลาที่จะใส่อุปกรณ์กลับคืนที่นะครับ ก็ต้องปิดฝาปิดก่อนนะครับ เหมือนเดิมนะครับ หลังจากถ้าไม่ปิดฝาปิดก็จะใส่เข้าไปในแชสซิส ของตัว Blade Server ไม่ได้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนนี้ก็คือ เปิดให้เห็นในตัว Compute นะครับ จริงๆตัว Compute นี่ก็คือเซิร์ฟเวอร์แต่ละเครื่องแต่ละเครื่องนั่นเองนะครับ ในส่วนของตัว RAID ด้านหน้านะครับ จะดีไซน์มาเป็น RAID แบบ สองจุดห้า นะครับ RAID สองจุดห้า นะครับ ก็คือพร้อมที่จะใส่ตัวฮาร์ดดิสก์ได้เลยนะครับ ไม่ต้องซื้อ bay เพิ่มเติมจากทาง ผู้ผลิตแต่อย่างใดนะครับ เพราะว่า ตัว Blade Server ของ Intel นั้นจะเป็น compatible มาตรฐาน กลางโดยแท้จริงนะครับ ก็อันนี้ก็แกะมาให้ดูฮาร์ดดิสก์เพิ่มเติมสักนิดหนึ่งนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัว แซด นะครับ ความเร็วรอบจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน รอบนะครับ เวลาที่เราเอา แซด หนึ่งหมื่นห้าพัน รอบนะครับ เอามาใส่เข้าไปที่ตัว Blade แล้วนะครับ แล้วเราทำเป็น RAID นะครับ RAID ห้า หรือ RAID หก นะครับ จากความเร็วรอบที่สูงอยู่แล้วนะครับ แล้วมาทำเป็น RAID เพิ่มขึ้นอีกนะครับ ความเร็วในการอ่านข้อมูลก็จะยิ่งทวีมากขึ้นเป็นทวีคูณนะครับ สามารถอ่านดิสก์ได้เร็วมากเลยทีเดียวนะครับ